วันนี้ทางช่อง Turbo Trends ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถขุดรุ่นยอดนิยมที่หลายคนในวงการก่อสร้างและงานเหมืองให้ความสนใจอย่างมาก นั่นคือ Tata Hitachi รุ่น X200LC Super ปี 2026 รถขุดขนาดกลางที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานหนักในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนงานเหมืองงานขุดดินงานฐานราก หรือแม้แต่งานในพื้นที่จำกัดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งพลัง ประสิทธิภาพความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาว ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกเราจะเห็นได้ทันทีว่า X200LC Super ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งดุดันและทันสมัยโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้รับแรงบิดและแรงกระแทกได้ดี สีของตัวรถเป็นโทนที่ดูสะอาดตาและเป็นเอกลักษณ์ของ Tata Hitachi ให้ความรู้สึกเป็นมืออาชีพเหมาะกับไซต์งานขนาดใหญ่ห้องเครื่องและโครงสร้างด้านข้างถูกออกแบบให้เข้าถึงง่าย ช่วยให้การบำรุงรักษาและการตรวจเช็คประจำวันทำได้สะดวก ลดเวลาหยุดงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวม หัวใจหลักของรถขุดรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ถูกปรับจูนมาเป็นพิเศษสำหรับงานหนัก ให้แรงม้าสูงแรงบิดดีในรอบต่ำทำให้การขุดการยกและการเคลื่อนย้ายวัสดุทำได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งหินหรือทรายเครื่องยนต์มีความทนทานสูงทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานเหมาะกับการใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังถูกออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ช่วยลดต้นทุนการทำงานในระยะยาว ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ผู้ประกอบการในประเทศไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ระบบไฮดรอลิกของ X200LC Super ปี 2026 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ การตอบสนองของแขนบูมและบุ้งกี่ทำได้อย่างแม่นยำควบคุมง่าย และมีความนุ่มนวลผู้ควบคุมสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกกระชากหรือฝืน ระบบนี้ช่วยเพิ่มความเร็วในการทำงาน ลดเวลาในแต่ละรอบการขุดและยังช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่อีกด้วย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่ต้องการความละเอียดและความแม่นยำสูง ห้องโดยสารของรุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยเป็นหลัก ภายในกว้างขวางมองเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจนจากทุกมุม กระจกบานใหญ่ช่วยลดจุดบอดเก้าอี้นั่งสามารถปรับได้หลายทิศทาง รองรับสรีระของผู้ขับขี่ลดอาการปวดหลังเมื่อทำงานเป็นเวลานาน แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายแม้ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นก็สามารถเรียนรู้และควบคุมรถได้อย่างรวดเร็ว ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ช่วยให้ผู้ขับขี่ทำงานได้อย่างมีสมาธิตลอดทั้งวัน ในด้านโครงสร้างช่วงล่าง Tata Hitachi X200LC Super ปี 2026 มาพร้อมแทร็กที่แข็งแรงทนทานสามารถรองรับน้ำหนักตัวรถได้ดี ให้ความมั่นคงในการทำงานแม้บนพื้นผิวที่ไม่เรียบ เช่นโคลนหินหรือพื้นที่ลาดชันโครงแชสซีถูกเสริมความแข็งแรงเป็นพิเศษ ลดการบิดตัวของตัวรถเมื่อทำงานหนัก ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาว อีกหนึ่งจุดที่ผู้ใช้งานหลายคนชื่นชอบคือความง่ายในการบำรุงรักษา X200LC Super ถูกออกแบบให้การเข้าถึงจุดสำคัญต่างๆทำได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกหรือจุดหล่อลื่นต่างๆ ช่วยประหยัดเวลาและค่าแรงในการดูแลรักษา รถรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีฟอร์ลิตรถจำนวนมาก และผู้รับเหมารายย่อยที่ต้องการรถขุดคุณภาพดีในราคาที่คุ้มค่า ในแง่ขององค์การใช้งานจริง X200LC Super ปี 2026 สามารถรองรับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบุ้งกีหลายขนาดหัวเจาะหัวแคลมหรืออุปกรณ์พิเศษอื่นๆทำให้รถขุดคันเดียวสามารถนำไปใช้งานได้หลายรูปแบบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงานเหมาะกับไซต์งานที่มีความต้องการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้ใช้งานสามารถปรับรถให้เข้ากับงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Tata Hitachi ให้ความสำคัญรถขุดรุ่นนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่ครบถ้วน โครงสร้างห้องโดยสารแข็งแรงป้องกันการกระแทกระบบเตือนต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับขี่รับรู้สถานะของตัวรถได้ตลอดเวลา ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในไซต์งาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในงานก่อสร้างที่มีความเสี่ยงสูง เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Tata Hitachi X200LC Super ปี 2026 ถือว่าเป็นรถขุดที่ให้สมดุลระหว่างราคา ประสิทธิภาพและความทนทานได้อย่างลงตัวค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไม่สูง อะไหล่หาง่ายมีศูนย์บริการรองรับช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าเมื่อเกิดปัญหาจะสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาหยุดงานและเพิ่มผลกำไรให้กับธุรกิจ สำหรับตลาดประเทศไทยรถขุดขนาด 20 ตันถือว่าเป็นขนาดที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะสามารถใช้งานได้หลากหลาย X200LC Super ปี 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการรถขุดที่เชื่อถือได้ ใช้งานได้ยาวนานและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นงานในเมืองงานชนบทหรืองานในพื้นที่อุตสาหกรรมรถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน จากประสบการณ์การใช้งานของผู้ขับขี่หลายคน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถขุดรุ่นนี้ควบคุมง่าย เครื่องแรงแต่ประหยัดน้ำมันระบบไฮดรอลิกตอบสนองดีทำงานได้เร็ว และแม่นยำห้องโดยสารสบายลดความเหนื่อยล้าทำให้สามารถทำงานได้นานขึ้นโดยไม่กระทบต่อสุขภาพของผู้ขับขี่ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานจริง สรุปแล้ว Tata Hitachi X200LC Super ปี 2026 คือรถขุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานหนักอย่างแท้จริง ให้ทั้งพลังความทนทานความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถขุดคุณภาพสูงสำหรับใช้งานในระยะยาว หากคุณกำลังตัดสินใจลงทุนในรถขุดสักคัน รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเหตุผลที่ทางช่อง Turbo Trends นำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูล และหากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมติดตามช่อง Turbo Trends เพื่อไม่พลาดรีวิวรถจักรกลหนักรุ่นใหม่ๆในอนาคต